การแก้ไขปัญหานะครับเกียร์รถดัมเปอร์ค้างนะครับหรือหลุดนะครับผมดูแบบนี้ก่อนนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับ2ถอยนะครับ1 3นะครับการเข้าเกียร์เนี่ยที่ถูกต้องก็คือดันขึ้นไปตรงๆถูกไหมครับแล้วก็ดึงลงมาตรงๆอย่างนี้นะครับก็คือเข้าถอยนะครับอันนี้ก็คือว่าง กรณีที่เกียร์ค้างเนี่ยเกิดจากที่ว่าเราเมื่อเราดันเข้าไปแล้วตรงๆเนี่ยตอนที่เราขับจริงๆเนี่ยเราดึงเฉียงลงมาแบบนี้นะครับการดึงเฉียงลงมานะครับก็คือดึงเฉียงจาก2นะครับลงเฉียงทะแยงแบบนี้มาว่างนะครับจะทำให้เกียร์ค้างการที่ปลดเกียร์จากเกียร์2นะครับแล้วก็จะมาเข้าเกียร์3นะครับก็คือต้องดึงลงมาตรงๆก่อนนะครับแล้วก็วิ่งมาอย่างนี้แล้วก็ลงมาแบบนี้นะครับนี่นะครับดึงลงมาตรงๆก่อนแล้วก็โยกมาแบบนี้แล้วก็ดึงมาแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือการเข้าเกียร์ที่ถูกต้องนะครับแต่ในกรณีที่เกิดเกียร์ค้างเนี่ยเป็นการดึงทะแยงแบบนี้นะครับ หลายๆ ครั้งนะครับผมมันก็สามารถหลุดได้ค้างได้นะครับการแก้ปัญหานะครับไม่ยากนะครับถอดฝาครอบนะครับมีน็อตเบอร์10ที่ฝาครอบตัวนี้ก่อนนะครับ น็อตฝาครอบนะครับเบอร์10 4ตัว1 2นะครับ3 4นะครับแล้วก็ถอดฝาครอบอันนี้ออกนะครับเมื่อเราถอดฝาครอบออกนะครับเราก็จะเจอคันเกียร์นะครับมีน็อตเบอร์14 3ตัว ตอนนี้ผมถอดเตรียมไว้แล้วนะครับเราก็ คลายน็อตนะครับแล้วถอดน็อตเบอร์14ที่คันเกียร์นะครับ3ตัวนะครับแล้วก็ยกคันเกียร์ออกนะครับ เมื่อเอาคันเกียร์ออกมานะครับเราก็จะเจอราวเกียร์อยู่2ราวเกียร์นะครับถ้าเจอหน้าตาแบบนี้หมายความว่าคือเกียร์ว่างนะครับ ตอนนี้คือเกียร์ว่างนะครับตำแหน่งของราวเกียร์นะครับราวเกียร์ก็คือตัวนี้นะครับ1กับ2นะครับ ราวสองข้างอันนี้นะครับคือราวเกียร์นะครับถ้าช่องตรงกลางตรงกันแบบนี้นะครับก็คือเกียร์ว่างกรณีที่เกียร์ค้างเนี่ยลูกค้าจะเปิดมาแล้วจะเจอนะครับก็คือราวใดราวหนึ่งนะครับอยู่ขึ้นไปนะครับหรือลงมาแบบนี้นะครับก็คือเกียร์ค้างนะครับ มันจะค้างที่ราวไหนนะครับไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าถ้าเราเจอนะครับที่มันเป็นแบบนี้นะครับเฉียงเฉียงเยื้องกันนะครับเราเอาไขควงนะครับเขี่ยนะครับผมให้มันมาตรงกันให้ช่องตรงกลางมันตรงกันนะครับถ้าเราเขี่ยสมมุตินะครับเราเปิดมาเนี่ยเราเจอมัน ไม่ตรงกันแบบนี้แล้วเรามาเขี่ยนี้เขี่ยไม่ไปนะครับยังไงก็เขี่ยไม่ไปก็ลองมาสลับเขี่ยดูนะครับว่ามันคือราวอื่นหรือเปล่าเนี่ยนะครับสมมติว่าเราเปิดมาเจอแบบนี้เรามาเขี่ยนี้ก่อนเนี่ยครับยังไงก็เขี่ยไม่ไปก็ลองมาเขี่ยอีกอันนึงดูนะครับ สรุปแล้วนะครับเขี่ยให้มีช่องตรงกลางเป็นรูปไข่แบบนี้นะครับก็คือเกียร์ว่างนะครับเสร็จแล้วก็ใส่คันเกียร์ กลับเข้าไปแค่นั้นเองนะครับเอาปลายเกียร์นะครับให้อยู่ตรงร่องตรงกลางนะครับแล้วก็ ทำซีลประเก็นนะครับทาซีลประเก็นนะครับแล้วก็ยิงน็อตกลับเข้าไปนะครับถือเป็นการเขี่ยเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับแก้ไขปัญหาเกียร์ค้างนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากแก้ไขปัญหาเกียร์ค้างนะครับการเข้าเกียร์นะครับอย่าดึงเฉียงเฉียงครับผม